booplanet วันนี้จะพาไปวัดที่มีคนพูดถึงมากอีกวัดหนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เป็นวัดที่สร้างอยู่กลางน้ำ เป็นสถานที่ที่ถือว่าเป็น unseenthailand อีกแห่งหนึ่งเลยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง booplanet นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ริมทะเลนะครับ จังหวัดใกล้ๆกรุงเทพคือจังหวัดฉะเชิงเทราวัดหงษ์ทอง ในแง่ตัววัดก็ถือว่า unseen นะครับ สร้างอยู่กลางน้ำแต่ว่าหลังๆก็ถือว่าเป็นวัดที่ popular นะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยมาแล้ว ถนนสุขุมวิทสายเก่านะครับ กิโลเมตรที่ 62 ถึง 63 นะครับ อันนี้ก็เข้าเขตจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วนะครับอำเภอบางปะกง ถนนช่วงนี้ถึงแม้จะมีการก่อสร้างทางนะครับ แต่ก็วิ่งได้สะดวกนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะใช้เส้นทางบางนาตราดหรือว่ามอเตอร์เวย์มา แล้วมาเลี้ยวออกตรงบางพลีหรือว่าบางบ่อ หรือว่าบางท่านอาจจะไปเลี้ยวที่บางปะกงแล้วก็วิ่งย้อนกลับมาเลย คือหลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยชอบใช้เส้นสุขุมวิทนะครับ เพราะว่าทางมีการก่อสร้างแล้วก็บางทีถนนบางช่วงก็แคบบางช่วงก็กว้าง แล้วก็มีรถบรรทุกรถใหญ่วิ่งเยอะนะครับ บางช่วงก็อาจจะรถติดนะครับ ตั้งแต่ปากน้ำบางปูคลองด่าน แต่วันนี้ผมนั่งรถมาเส้นทางก็ดีขึ้นนะครับ วัดหงษ์ทองนี่ผมเคยมาเมื่อสัก 3 ปีก่อนนะครับ ทีนี้สำหรับคนที่ไม่มีรถก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ คือผมหาข้อมูลของวัดหงษ์ทองเนี่ยไปดูใน Google Street View ก็จะเห็นรถแบบนี้นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ที่มีพ่วงข้างๆแบบนี้ ดูใน Street View ก็เห็นมีรถแบบนี้อยู่หลายคัน เราก็คิดว่าจะต้องเป็นรถโดยสารแน่นอนเลยนะครับ ก็เลยลองนั่งรถมานะครับ ถ้าใครจะมาแบบผมก็จะต้องเผื่อเวลานะครับ เตรียมตัวให้พร้อมหน่อย เดินทางข้ามจังหวัดด้วยระบบขนส่งนะครับ หลายต่อนะครับ อย่างอันนี้มันก็จะเป็น2แถวใช่ไหมฮะ จากปากน้ำมาคลองด่าน จากคลองด่านก็จะมีรถที่ไปชลบุรีนะครับ มีทั้งรถบัสแล้วก็2แถว ทีนี้ปัญหาก็คือจากปากซอยที่จะเข้าไปที่วัดหงษ์ทองเนี่ย ระยะทางมันเกือบ2กิโลนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าฉันลุยฉันเดินได้ แต่ว่าเส้นทางมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ ควรจะมีรถเข้าไป คนที่มาวัดหงษ์ทองส่วนใหญ่ก็จะขับรถกันเข้ามามากกว่า รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะทำไว้สำหรับขนของแล้วก็โดยสารกันในชุมชนมากกว่านะครับ คือถ้าไปแล้วจังหวะไม่ดีเนี่ยอาจจะไม่เจอนะครับ หน้าปากซอยนะครับ ถ้าเจอก็ 20 บาทนะครับ แนะนำให้ไปวันเสาร์อาทิตย์จะดีกว่าวันธรรมดานะครับ อันนี้ผมก็เจอพี่ท่านนี้นะครับ ก็มีน้ำใจนะครับ มาส่งผมแบบไม่คิดเงินด้วย วัดหงษ์ทองเนี่ยนะครับก็จะมีชื่อเสียงในด้านการบวชชีพราหมณ์ เนกขัมมะนะครับเดือนเมษายนของทุกปีนะครับจะมีคนมาเยอะเลยทีเดียว วันนี้เป็นวันธรรมดารถก็อาจจะไม่เยอะนะครับ ครั้งก่อนผมมาเนี่ยรถขึ้นมาจอดที่สะพานนี้ด้วยนะขออภัยนะครับ แสงแดดยามบ่ายมันเข้าตาก็อาจจะจับกล้องได้ไม่ดีนัก แล้วก็ คงจะอยู่ถึงถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกไม่ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวไม่มีรถออกไปนะครับ ทางเดินไปยังโบสถ์แล้วก็เจดีย์กลางน้ำนะครับ ซึ่งอยู่บนฐานเดียวกันเนี่ยก็เดินไปทางนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าทางซ้ายมือจะเป็นสะพานทางเดินที่มีพญานาคสองข้างนะครับ แต่ว่าผมเดินมาทางนี้ก่อนก็คือจะมาหาที่สูงๆเพื่อจะถ่ายรูปที่จะถ่ายจากมุมสูงลงไปเห็นโบสถ์กับเจดีย์อยู่กลางทะเล แต่ปรากฏว่า เข้าไปไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่มีภาพมุมสูงมาต้องขออภัยด้วย ประวัติคร่าวๆของวัดหงษ์ทองนะครับ แต่เดิมก็เป็นสำนักสงฆ์นะครับ ก่อตั้ง 2510 ต่อมาปี 2522 นะครับ พระครูปรีชาประภากร พระอธิการปราชประภากโร ซึ่งตอนนั้นเป็นฆราวาสนะครับ ชื่อนายปราชญ์สอนนินทำเกษตรกรรม อยู่ที่นี่นะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านได้เป็นผู้นำในการรวบรวมเงินเพื่อเจรจาซื้อพื้นที่วัดคืนมานะครับ คือแต่ดั้งเดิมเนี่ย วัดเนี่ยเคยมีผู้มอบที่ดินให้นะครับ แต่มันเป็นแบบปากเปล่านะครับ ต่อมาพื้นที่แถวเนี้ยนะครับ โดนบริษัทเอกชนเนี่ยซื้อไปหมดนะครับ หลวงพ่อก็เลยต้อง ไปเจรจาซื้อกลับมา ทั้งหมดเนี่ย21 ไร่นะครับ แต่นานวันเข้าเนี่ยพื้นที่บริเวณนี้ก็ถูกน้ำทะเลกัดเซาะนะครับ ป่าชายเลน เหลือพื้นที่แค่ประมาณ 8 ไร่ คือทั้งเจดีย์แล้วก็โบสถ์ที่เราเห็นอยู่กลางทะเลเนี่ยสร้างอยู่ในพื้นที่ โฉนดของวัดนะครับ เนี่ยนะครับเราก็เดินทางมาถึงชั้นล่างของพระธาตุคงคามหาเจดีย์ปรีชาประภากร ปราชญ์สอนนินอนุสรณ์ ชั้นล่างนี่ก็จะมีพระพุทธรูปหลายองค์เลยนะครับ หลายข้อมูลบอกว่าเป็น หลวงพ่อโสธรจำลองแต่ผม ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้อยู่ในเรือนแก้วนะครับ เหมือนพระพุทธชินราช แต่ว่าพระพักตร์เนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะครับ เป็นปางมารวิชัยนะครับ ไม่ใช่เป็นปางสมาธิ อาจจะไม่ใช่องค์นี้นะครับ ขออภัยใครทราบข้อมูลด้วย อันนี้เป็นชั้น2ก็จะเป็น พระแก้วมรกตจำลองนะครับ แล้วด้านข้างนะครับก็จะมีหุ่นขี้ผึ้งเหมือนจริงมากเลยนะครับ ของหลวงปู่สดนะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญ ชั้น2นี่ก็จะมีระเบียงรอบอาคารนะครับ สามารถออกไปชมวิวได้ แล้วก็ด้านหลังก็จะมองลงไปเห็น เรือรบจำลองและรูปหล่อพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ก็คือด้านที่ติดทะเลเนี่ยนะครับ เราจะขึ้นไปชั้นที่3นะครับก็จะเป็น เจดีย์สีทองนะครับก็คือ พระธาตุที่บรรจุพระธาตุของพระอรหันต์ในทะเลแห่งแรกของโลก เข้าไปดูด้านในได้นะครับนอกจากจะเป็น ตรงกลางนะครับที่บรรจุพระธาตุแล้วนะครับ รอบๆก็จะเป็นจิตรกรรมฝาผนัง วาดเป็นพุทธประวัตินะครับก็ สีสันก็ยังใหม่ๆแล้วก็ดูสวยงามดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตรัสรู้ใช่ไหมฮะแล้วก็ ปฐมเทศนา ด้านล่างเขาก็มีคำอธิบายเอาไว้นะครับ ก็ พระธาตุคงคามหาเจดีย์เนี่ยก็สร้าง 2542 นะครับส่วน อาคารด้านข้างก็คือโบสถ์เนี่ยก็สร้าง 2548 ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่ทีเดียวนะครับคือวัดหงษ์ทองเนี่ยตอนแรกเนี่ยพวกที่มีอาชีพทำประมงนะครับทางทะเลเนี่ยจะรู้จักกันก่อน ต่อมาก็เป็นที่รู้จักกันของ คนที่บวชชีพราหมณ์นะครับที่นี่ก็ จะมีทุกปี พอหลังๆเนี่ยอาคารโบสถ์หรือว่าเจดีย์สร้างเสร็จเนี่ยคนก็จะให้ความสนใจนะครับโบสถ์กลางน้ำเจดีย์กลางน้ำวัดกลางน้ำกลางทะเล อันนี้มองกลับไปก็จะ มองด้วยตาเปล่าจะเห็นถึงถนนสุขุมวิทเลยนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะ นึกไม่ออกว่าเอ๊ะติดทะเลหรือเปล่าจริงๆก็มีติดทะเลนะครับแต่ว่าเป็นป่าชายเลน อยู่ในพื้นที่ของอำเภอบางปะกงนะครับก็มีความยาวตรงที่ติดทะเลประมาณสัก20กิโลนะครับก็ไม่มาก ก็คล้ายๆกรุงเทพนะก็มี พื้นที่ติดทะเล5กิโลนะครับที่ บางขุนเทียนชายทะเลนะครับและด้านข้างนี้ก็มองลงไปก็เห็น โบสถ์นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันนะครับอยู่ด้านบนนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าในการมาวันนี้เลยทีเดียวนะครับนอกจากจะมาไหว้พระ ขอพรทำบุญแล้วก็ยังมีวิวทะเลสวยๆในมุมสูงนะครับ โบสถ์ของวัดหงษ์ทองเนี่ยที่เราเห็นไกลๆก็จะรู้สึกว่าสูงนะครับแต่พอเข้ามาใกล้ๆเนี่ยก็มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับแต่ช่วงนี้ก็ น่าจะเป็นเวลาทำวัดของพระสงฆ์นะครับก็จะถ่ายให้ดูนิดหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนพระคุณเจ้านะครับ พระประธานในโบสถ์ก็เป็นพระพุทธชินราชจำลองนะครับแล้วก็ ที่ผนังก็จะเขียนเป็น พุทธประวัติเช่นกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาไปชมวัดหงษ์ทองอำเภอบางปะกงฉะเชิงเทราหรือว่า จะเรียกกันว่าวัดกลางน้ำเจดีย์กลางน้ำนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง booplanet นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ